ยผิดธรรมชาติ
อืม
ยิ่งกาบเรืออยู่จมน้ำเนี่ย
ค่ะ
มันฉี่ไม่ได้ครับ
อืม
ไม่มีใครไปทำอย่างนั้นและถ้าบนเรือมีห้องน้ำและไม่เสียด้วย
ค่ะ
มันก็ยิ่งฝืนธรรมชาติขึ้นไปใหญ่ครับท่านผู้ชมจริงไหมครับท่านผู้ชมภาพถัดไปครับ ภาพนี้ เพื่อทำให้เห็นอีกประเด็นหนึ่ง
อืมเนี่ยตำรวจทำงาน
ในคดีนี้ที่คุณหมอสุรณรงค์ในฐานะหมอที่เป็นนิติเวชมายี่สิบ
เยอะมากกองพิสูจน์หลักฐาน
พันกว่าศพนะครับ แล้วก็ไปพบว่าการเจอเส้นผมของแตงโมเนี่ย
อืม
สามเส้นจากแปดเส้นนี่นะครับอยู่กาบเรืออยู่ซอกเรือ
อืม
นี่คือการตรวจครั้งแรกวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครั้งแรกนะ
ผมถามตรงๆนะครับ เรือลำนิดเดียว ใช้ผู้คนมากมายขนาดนี้ พยานหลักฐานอย่างเส้นผมคุณไม่เจอได้ยังไงครับ
อืม
ต้องเจอในครั้งที่สี่เนี่ย แล้วใครจะไปเชื่อครับ คนยิ่งสงสัยไปใหญ่เลยนะครับว่าแล้วใครเอามาวางในพื้นที่อู่เรือนะครับแทนที่จะเป็น พื้นที่ที่มีการปิดมิดชิด
ไม่ใช่พื้นที่ปิด อืม ไม่ใช่พื้นที่ปิด
ไม่มีแสงตรวจเลือดอย่างชัดเจนแล้วอายัดห้ามคนเข้า
อืม
ไอ้นี่เป็นพื้นที่เปิดมีเรือหลายลำด้วยเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหมันอธิบายได้ยากนะครับ
กี่คนนับดิ
คุณหมอสุระนรงค์ผมอ่านให้ฟังแล้วกัน
เดี๋ยวกี่คนนับดิ อ่ะ กี่คนคะ นะดูนะ หนึ่งสองเดี๋ยวนะหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ ฝั่งนู้นยังไม่ได้นับเห็นหัวริมริมนั้นอ่ะตีว่ายี่สิบแล้วกัน ครั้งแรกไม่เจอครั้งที่สองก็เยอะแบบเนี้ยไม่เจอ ไปเจอครั้งที่สี่ <laughs>
ในท่อนนี้ท่านว่ายังไง ท่านบอกว่า ท่านว่าอย่างนี้นะครับว่า ในเคสของผู้ตายที่ตรวจเส้นผมนั้นคุณหมอสุรณรงค์ขออธิบายในศาลเมื่อวันที่สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ดปีนี้แหละครับ ว่าโดยธรรมชาติเส้นผมของมนุษย์เป็นเส้นเล็ก และเป็นหลักโดยทั่วไปว่า ในการตรวจที่เกิดเหตุผู้ตรวจจะต้องพยายามหาเส้นผมอยู่แล้ว ดังนั้น หากตรวจหลายครั้งแล้วเพิ่งพบเส้นผม ในที่ที่เคยตรวจ ก็จะเป็นที่น่าสงสัยว่าผู้พบพบได้อย่างไร จะมีมาตรฐานสากลในการตรวจเช่น ในการตรวจบนเรือที่เกิดเหตุ สิ่งที่เป็นมาตรฐานในการตรวจครั้งแรก คือจุดไหนที่ผู้ตายเคยอยู่ หรืออยู่ครั้งสุดท้ายบนเรือเช่น เกิดเหตุการณ์ตกเรือตกตรงไหน ดังนั้นถ้าตกเรือตรงไหน สิ่งที่ต้องหาอย่างแรกในวันแรกเลย คือ ลายมือลายเท้า ดี เอ็น เอ และเส้นผม สิ่งเหล่านี้ควรจะพบได้ตั้งแต่วันแรก เพราะเป็นหลักมาตรฐานสากลในการตรวจ คุณหมอสุรทรงสุรพงศ์ สุรณรงค์ท่านก็ให้การต่อศาลว่า คุณหมอสุรงค์ทราบว่าในการตรวจเส้นผมแปดเส้น
อืม
แต่มีการตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วยืนยันว่าเป็นของผู้ตายเพียงสามเส้นที่ท้ายเรือ เป็นการตรวจเรือ ตรวจบนเรือครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่นะ
อืม
ตาถั่วแหละครับ ถึงมองไม่เห็น
มันต้องเจอรอบแรกอาจารย์
นะ จากประสบการณ์ของคุณหมอสุรณรงค์บอกว่าเห็นว่าเส้นผมดังกล่าวควรพบได้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว เนื่องจากเป็นพยานสำคัญ ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลในการตรวจ ดังนั้นการตรวจพบครั้งที่สี่ในความเห็นของข้าพเจ้า ขอตอบว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ ท่านผู้ชมครับ
อืมอืม
ผมจะบอกว่าความผิดปกติพิรุธนี่แหละครับทำให้ศาลยกฟ้องคุณอัจฉริยะว่าไม่ได้หมิ่นประมาท เพราะมันมีพิรุธแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญระดับที่ทำงานมา ยี่สิบ ปี หกพัน กว่าศพ
อืม
นะครับ ก็ยังให้ความเห็นในเรื่องนี้เอาไว้เช่นนี้เลย ภาพถัดไปครับ หลังจากบาดแผลแล้วก็ความผิดปกติเช่นนี้อาจย้อนกลับมาผมจะพูดให้ฟัง ท่านผู้ชมมาที่หน้าผมนิดหนึ่ง ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ทำไมถึงต้องมาดูคลิปเรื่องเจ็ตสกี
อืม
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ เพราะมันมีพิรุธที่ทำให้คุณหมอธวัช